หนู FC พี่นะ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเราเป็นมิตรก็ได้สวัสดีครับผมนายเคียวโฮยคอยเคโรคนครับเพื่อเบยอย่างซอยและเกียวกุ้งไอชื่อชาเฮยวันนี้ผมมีแขกรับเชิญสุดพิเศษ เธอเนี่ยเป็นอดีต BNK48 ผมเนี่ยต้องพยายามไม่เสียอาการแล้วก็ต้องเป็นคนที่ดูดีมีเสน่ห์ smart smart heart อาหารหมา <laughs> ไม่ใช่ น้องที่เราจะมาเล่นด้วยนะครับ มีชื่อช่องว่า SailorNink Channel นะครับ
SailorNink
เรามาดูช่องของน้องนิ้งกันดีกว่านะครับ อย่าลืมไปกด sub กดไลค์ให้ด้วยนะครับผมน้องเขาเพิ่งเริ่มทำช่องใหม่ๆเลย ตอนนี้ก็มียอด sub อยู่ที่ 24,500 Subscribe แล้วนะครับผม เกมที่น้องเล่นก็โหหลากหลายมากนะครับทำคลิป vlog รีวิวท่องเที่ยวเยอะอยู่นะครับผมโหมียอดวิวเป็นแสนด้วยซื้องูมาเลี้ยงนะครับ อันนี้ผมก็แอบไปดูมาแล้วอ๋อมีช่องแบบติดตามในดวงใจซะด้วยนะครับ มีพี่เอก พี่แป้งคิวเทโอป้านะครับแบ็คพิงค์พี่ซ้อม พี่การ พี่ซาน พี่คิม เก๋ไก่แล้ว เฮ้ย ช่องใคร คุ้นๆ เดี๋ยวมีเราด้วยเหรอ เฮ้ย เราได้เป็นช่องในดวงใจเว้ย เฮ้ย เราจะเสียอาการไม่ได้ เดี๋ยวมันไม่ smart heart เกมที่เราจะมาเล่นกับน้องนิ้งก็คือเกม Dead by Daylight ครับผม และน้องเขาบอกว่าน้องเล่น sur ไม่ถนัดแต่เล่น killer ได้ ซึ่งวันนี้ผมมี challenge จะมาสู้กับน้องเขาด้วยการเป็น Survivor และน้องเป็น killer ในโหมด 1-1 มาดูซิว่าผมจะแตกภายในกี่วิ <laughs> ไม่ไม่ไม่เราจะยื้อให้ได้นานที่สุดนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปคุยกับน้องเขานะครับ ฝากกดไลค์ถึง 2,000 ไลค์ด้วยนะครับผมระดับน้องนิ้งมาเนี่ยมันต้อง 2,000 ไลค์นะครับ และเดี๋ยวเราเข้าไปคุยกับน้องนิ้งกันเลยครับ ไม่เสียอาการผมชิวๆจัด perk อะไรให้เรียบร้อยมาพร้อมฆ่าพี่เคียวได้เลย
<laughs> จัด perk เหรอ
ใช่เห็น
หนูก็ไม่ค่อยได้เล่นอะไรอย่างงี้ไง
นิ้งเล่นน้องลินแล้วก็รู้เลยว่าโหดมาก
<laughs> พี่ไปแอบส่องมาใช่ไหมคะ <chuckles>
ใช่ส่องมาแล้วต้องศึกษา
โอ้แบบโอ้ศึกษาศัตรู
ศัตรู ใช่ศัตรู
อืม
ในเกมเราเป็นศัตรูกัน
อ๋อ โอ้ยหนู FC พี่นะ
อ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเราเป็นมิตรก็ได้ แล้วเดี๋ยวเราเข้าห้องกันเราก็แบบเดินไปทักทายกันแบบโบกมือ
โอ้เป็น หนูก็จะมีของแถมเล็กๆน้อยๆให้ก็เป็นดาบอะไรอย่างนี้
อ๋อจะยื่นดาบให้พี่
จะฟันดาบพี่อะไร <chuckles>
ฟันดาบพี่ ฟันแล้วล็อกโอ๊ย
โอ้ <chuckles>
เดี๋ยวพี่เคียวอยากเปิดคลิปอะเปิดคลิปแบบนิ้งอะต้องว่า
สไตล์หนูเหรอคะ
ใช่ใช่เดี๋ยวพี่เคียวจะก๊อปปี้
สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับช่อง SailorNink Channel นิ่งกูนิ่งกูนิ่งกูจังเดส
เดี๋ยวลองนะ ดูนะว่าจะเหมือนไหม สวัสดีครับเซเลอร์เคียว Channel เคียวคูเคียวคูเคียวคูจังเดส
<laughs> โอ้สามผ่านเลยค่ะ
สวัสดี
<laughs>
แต่ไปส่องนิ้งมาหลายอย่างเลยรู้สึกว่านิ้งเป็นผู้หญิงที่ ไม่กลัวผีเลย
ใช่ค่ะ หนูไม่กลัวผีเลย
ไม่กลัวเกมผีเลยถูกไหม
ถูกต้องค่ะ <laughs>
ตอนที่แบบไปเล่นเอาลาสฉากแบบที่ jump scare ที่ทุกคนจะต้องร้องกรี๊ดอะแต่นิ้งแบบ <laughs> มันเป็น acting มันเป็น acting
<laughs>
แบบดูไม่กลัวแล้วเดินใส่เลยกด
ใช่ค่ะ
W ยาวเลยอะ
หนูบอกแล้วว่าสไตล์หนูวิ่งอย่างเดียว <laughs> ไม่กลัวเลย
<laughs> วิ่งใส่ผี ตัวนี้แหละ
เอาแล้วนะคะ
เอาแล้วเหรอ
<laughs> พร้อมไหมคะ
Holy shit
<chuckles> พร้อมไหมคะ
พร้อมก็ได้พร้อมก็ได้ครับ
<chuckles> เอาแล้วนะคะ
โอ้ยมาแล้วตายตาย
หูแต่พี่แรงเยอะมากเลยนะ
แรงเยอะ ก็มีคนแรงอย่างนี้เยอะนะ
<chuckles>
ก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้นอาจจะเล่นพลาดแต่พี่จะเต็มที่
อ้าว ได้ค่ะ
แบบจุกโชว์สาวไง
<chuckles> อ๋อ
อุ้ยโมลิด้วยเหรอ
โอ้ ได้เลยค่ะ
มาแล้ว โอ้ยผีลินจริงด้วย
<chuckles> อ้าวนั่นนะคะ
อุ้ยเขามาแล
โอ้เหมือน้
วมาแล
หนูว่าหนูเจ้อแล้ว
ว มาแล้วตายตาย
ฮัล
อุ้ยมาแล้วมาแล้วฮัลโหล
ฮัลโหล <laughs>
ลินซามา
ลินซาวา
ลินซามา
yes
ลินซามา
<chuckles>
อุ้ยมีโทเทมไฟด้วย เอามาทำอะไร
<laughs>
เอามาทำอะไรจ้าอุ้ยเฟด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 
<chuckles> ไปเลย
อุ้ยโดนทีหนึ่งแล้วชิบหาย ตาย ตายบอกแล้วไม่ได้ไม่นาน
<laughs> หนูว่าแล้วว่าพี่ต้องเข้าบ้าน หนูว่าแล้ว
ได้แล้วบอกแล้วว่าไม่นาน
<laughs> เอ๊ะอยู่ไหนนะ เอ๊ะ
ได้ไม่นาน ได้ไม่นานเอ้ย
เอ๊ะอยู่ไหนเนาะ
พี่เคียวได้ไม่นานโอ้โห เพิ่งนาทีเดียว
<laughs>
เฮ้ยเฟดแล้ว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 
เอ๊ะ อยู่ไหนนะคะ
เฟดแล้ววาย
<laughs> ว้ายเอ๊ะไปไหนแล้วนะ
วายกีด
<laughs>
อุ้ยพี่เคียวอยู่นี่
อ๋ออยู่ไหน
อยู่นี่อยู่นี่
<laughs> อยู่ไหนแล้วคะ
โบกมือโบกมือ ชี้หน้าชี้หน้า
เดี๋ยว <laughs> อยู่ไหน
ชี้หน้า
เดี๋ยวทำไมหนูไม่เห็นแล้วนี่
ชี้หน้า มันมีออร่า หน้าไม่หมอง
อ๋อ อ๋อ
เฮ้ยเฟดเลย
ได้เลย ได้เลยค่ะ เอ๋ เอ๋ไปไหนเนาะ
หายหาย หายใจเข้าก็ห้าเธอ
เอ๋ไปไหนแล้ว <laughs> อุ้ยกระโดดลงไปแล้วแหละ
อุ้ย
อุ้ยโอ้โห
โอ้ยโอ้ยโอ้ยบอดบอด
เอาไปฉายโอเอ
บอดบอด
โอเอเล
บอด
ย โอ้
โอ
เล่นไฟ้ฉายเหรอคะ
ยอย่า อย่า
เล่นไฟฉายเหรอคะพี่เคียว
อย่าฆ่าพี่
พี่เคียวเล่นไฟฉายกับหนูอ่ะ
อย่าฆ่าพี่ อย่าพี่ก็แค่อยากส่อง
พี่อยากส่องอยากส่องหนูจริงๆหรอ
อยากส่องอยากส่องอยากมอบแสงสว่างให้น้องนิ้ง
อื
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มโอ้ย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 
อุ้ย รีบเป รีบเป
โอ้ยโอ้ยโอ้ยแล้วหลบได้นะคะ
มามามา
โอ้
มาเอาไงเอาไง
ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยเล่นไฟฉายใหญ่เลย
เอาไงเอาไง จะให้พี่เคียวได้เวลา
ระวังแบตหมดนะคะ
แบตไม่หมด
ระวังแบตหมดนะ
อุ้ย
โอ้ยโอ้ยเก่งนะเรานี่เก่งนะคะ
ไม่เก่งไม่เก่งเท่าไหร่
เอ๋
ไม่เก่งเท่าไหร่
อื
ฉีกออกแล้วไม่อยู่แล้ว
ม รอยเลือดเต็มเลย
ไม่อยู่แล้ว
ไหนก็อยู่ตรงนี้นะคะ
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อ่ะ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 หนูให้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 
เฮ้ย เฮ้ย
เดี๋ยว
อย่านิ้งอย่า
<laughs> พี่เชลอยู่ไหนเนาะ
นิ้งอย่า
ทำไม
ไม่บอกไม่บอกหรอก
ไม่บอกไม่กล่าวกันเลยอะไปไหนแล้วอ้อแต่รอยเลือดคือแดงแจะแดงมาก <laughs> คือรอยเลือด
เฮ้ยน้องนิ้งเฟดแล้วเหรอ
เอ
อุ้ยไปดีกว่า
รอย โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย
ไปแล้ว
อุ๊ยไปแล้วไปนู่นแล้ว เขาไปแล้วนะคะ
ไปแล้ว
เขาล้มไม้ใส่ด้วยเขาอะจะ
เฮ้ยยังไง กระทืบเปล่า
เดี๋ยวก่อนแล้วก็จะ
อุ้ยไม่บอด ไม่บอดไม่บอดบอดปะ
เอ๊ะ เอ๊ะอะไรนะคะ
ไป ไปเกือบตายเกือบตายแต่นี่อย่า อย่า อย่า เออไม่ต้องอ่อนให้พี่ก็ได้ไม่ต้องอ่อนให้พี่ก็ได้ ทำไมตีไม่โดนเมื่อกี้คือตายแล้วน่ะ
ดีนะฟันไม่โดน
อ่อนให้พี่หรือเปล่า อ่อนให้พี่หรือเปล่า
เชื่อ ไม่นะ
อุ้ยอุ้ยหันหลัง ตาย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 
หนูก็ว่า แล้ว ได้คุยใส่กับ
ตาย โอ้ เรียบร้อย
ได้คุยใส่กับหนูไป
โอ้ยอย่าลงโทษพี่เลย
<laughs> นี่ไงไปละคนไม่รักจี
อย่าลงโทษพี่เลย พี่ก้มลงกราบแล้ว เลียเท้าเลียเท้า
อุ้ยเอา เดี๋ยวกูก็ต้องการพนมมืออันนี้ไปเลยค่ะ
อุ้ย อย่าทำร้ายพี่เลยเสาก็อยู่แค่นี้
ไม่อ่ะหนูให้พี่ดิน
เอาทำไมให้โอกาส
หนูให้โอกาส
โอ้ให้โอกาสด้วย
ถ้าทันนะ
ใจดีเหลือเกิน
เพราะอยากให้แบบว่าลงห้อง
อุ้ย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 
VIP ไปเลย
อุ้ยโอ
หลุด้ไหมคะหลุดแล้ว
ยใจดีมาก อุ้ยไม้
พี่บอกว่า
พี่หมด
แบตหมดใช่ไหมคะ
แบน สองจนหมด
แบตหมดแล้ว เป็นไงล่ะแบตหมดแล้ว
โอ้โน อย่าทำร้ายพี่
เอาหนูออกจะใจดีเห็นมา
อุตส่าห์ปล่อยโอ้โห
ใช่
น่ารักจริงๆ
เอ๊ะไปไหนแล้ว
แอบเนียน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 
เดี๋ยวนะ เอ๊ะ เอ๊ะ
เราก็เห็นออร่าพี่ไม่ใช่เหรอ
เอ๊ะ
ไม่เห็นได้ไง
ไม่นะคะหนูไม่เห็นออร่าพี่
กวักมือกวักมือ
เอ๊ะ เอ๊ะทำไมหนูไม่เห็นล่ะ
กวัก พี่อยู่บนรถมาขึ้นรถพี่ได้รถพี่แพง
รถพี่แพง รถแพงเหรอคะ
รถแพงรถแพง
รถแพงรถแพงเห็นแล้วนะคะ
รถแพง เอ้ยเอ้ยหลอกไฟหลอกไฟเอ้ยเอ้ยเอ้ยยังไง ยังไง ยังไงเออตึกตึกตึก
แล้วรถก็กว้างด้วยนะประเด็น
ยังไงยังไง
เจอเด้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 อ
เอ้ย ใจต้องนิ่งใจต้องนิ่งใจต้องนิ่ง
ใจนิ่งนะใจต้องนิ่งนะ
เฮ้ยยาวนะอย่างงี้ยาวนะ เฮ้ยยาวนะ
เอ้ยยาวนะ ยาวเลยนะพี่ เอ้ย ไม่ลงไม้ใส่ด้วยนะครับ
เออไม่ลง ลงไม่ได้ ต้องวนยาวๆ อึบอึบอึบ
เออจุ๊บ
อึบ อึบอึบเปลี่ยนใจบ่อยนะเราอ่ะ
เปลี่ยนใจบ่อยแหมอ่ะ
เปลี่ยนใจบ่อยนะเราอ่ะ
โอ๊ย หนูละ
อะไรโมโห โมโหอะไรปล่อยพี่
มันจะได้วิ่งเร็วขึ้น
อยู่ยาวๆอยากขึ้นรถพี่ก็บอก
อยากขึ้นรถพี่ใช่ไหม เอ๊ะ เอ๊ะ เอ๊ะหายไปไหน เอ๊ะโหเอาไปแล้วเหรอ ไปแล้วเหรอคะเอาลมไม้ด้วยล่ะ
อุ้ยไปแล้วกลับที่เดิม
เอ้ย
รถเดิมรถเดิม
ไฟฉายไม่มีแล้วใช่ไหมคะ
ไม่มีแล้วแต่ถือไว้
เปลี่ยนคันแล้วใช่ไหมคะรถนี่
ใช่มีสองคันมีสองคัน เฮ้ยเอ้ย
<laughs>
ตาย
การตายใจนะคะการให้ศัตรูตายใจ
เรียบร้อย โดนเลยโหน้องนิ้งโหดมาก พี่ยอม
น้องแขวน
ดมหญ้าเลยเนี่ย
ไปแล้วอะ แขวนเลยละกั้
ตายแล วโอกาสให้ได้แค่ครั้งเดียว
น <laughs> บายบาย เอ๊ะทำไมไม่ส่งล่ะอ๋อ
โอ้ยืนส่งพี่ขึ้นสวรรค์ด้วย
เออ ยืนส่ง
เรียบร้อย
<laughs> เรียบร้อย
เวลาจริงๆที่ทำได้ก็ แค่4นาที54นะครับ
โอ้
แต่น้องนิ้งต่อให้ เลยได้8นาทีกว่า
<chuckles> โห นี่ไงบอกแล้วว่าหนูน่ารักออกจะน่ารักเหมือนหน้าตาน้องลินนะคะ
หน้าตาน้องลินนี่น่ารักเหรอ
<laughs> ออกจะน่ารัก
โอเคเป็นยังไงกันบ้างครับกับการเล่น Dead by Daylight นะครับกับน้องนิ้งนะครับก็ฝากไปกดซับช่องของน้องนิ้งด้วยนะครับ
ช่อง SailorNink Channel ค่ะ
ฝากกดไลค์ถึง 2,000 ไลค์ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าไปแล้วครับบ๊ายบาย